ที่เป็นข้าว หอมมะลิ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผมเป็น ข้าวขาวดอกมะลิร้อยห้าครับผม เป็นข้าวที่หอม ความหอมความนุ่มครับ เป็นข้าวใหม่ทุ่งกุลาร้องไห้ กำลังจะเก็บเกี่ยวครับผม ข้าวนาปี จาก ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดมหาสารคามครับผม